แล้วบล็อกเชนคืออะไร มีความปลอดภัยอย่างไรนะครับ บล็อกเชนนะครับคือเทคโนโลยีการเก็บข้อมูลแบบไม่มีตัวกลางนะครับ บล็อกเชนเนี่ยคือสมุดจดกลางของทุกคนในโลกเลยนะครับ ที่ไม่สามารถลบได้ และก็แก้ไขใดๆไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นบล็อกเชนจึงมีความปลอดภัยและโปร่งใสนะครับ ผมจะขออธิบายบล็อกเชนเป็นนิทานก็แล้วกันนะครับ มีหมู่บ้าน เอ อยู่แห่งหนึ่งนะครับ ที่ทุกคนในหมู่บ้านเนี่ยอยู่กันอย่างสงบสุขเลยนะครับ และทุกคนนะครับจะมีผู้ใหญ่บ้านนะครับ ที่มีความเป็นธรรมคอยบันทึกและจดกิจกรรมต่างๆของคนในหมู่บ้านไว้นะครับ ถ้าหากมีคนให้เงินกันหรือโอนเงินหรือว่าหยิบยืมเงินกันนะครับ ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็จะคอยจดบันทึกลงในสมุดให้เสมอเลยนะครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับก็เปรียบเสมือนกับธนาคารนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวกลางของคนในหมู่บ้านเนี่ยเป็นเหมือนกับศูนย์กลางของระบบการเงินเลยนะครับ วันหนึ่งนะครับ มีโจรนะครับเข้ามาขโมยเงิน และก็ขโมยสมุดจดบันทึกของผู้ใหญ่บ้านไปนะครับ ก็เลยทำให้ไม่สามารถจะตรวจสอบได้ว่าใครมีเงินเท่าไหร่นะครับ และใครเคยโอนเงินอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาอย่างมากเลยนะครับ กับการเก็บข้อมูลไว้เพียงคนคนเดียวนะครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับก็จึงแก้ปัญหานะครับ ด้วยการประกาศว่าต่อจากนี้ไปให้ทุกคนนะครับ ประกาศผ่านโทรโข่งเลย เมื่อมีการโอนเงินหรือการยืมเงินกันนะครับ และให้ทุกคนจดบันทึกไว้เป็นของตัวเองนะครับ ซึ่งการบันทึกแบบนี้ครับ เป็นระบบที่ทุกคนช่วยกัน เป็นระบบที่ไม่ต้องพึ่งพาใครคนใดคนหนึ่งนะครับ ที่เขาเรียกว่าระบบ Decentralized ครับ ซึ่งนี่นะครับก็เป็นระบบพื้นฐานของบล็อกเชนนั่นเองนะครับ และคริปโตเคอเรนซีนะครับก็คือสกุลเงินที่มีการบันทึกข้อมูล รายรับ รายจ่าย การโอนนะครับ ลงในเทคโนโลยีบล็อกเชนที่โปร่งใส ปลอดภัย ตรวจสอบได้นะครับ ดังนั้นสกุลเงินดิจิตอลนะครับ หรือคริปโตเคอเรนซีเนี่ยจึงมีความน่าเชื่อถือและก็มีมูลค่านะครับ และนอกจากนี้นะครับบล็อกเชนนะครับ ก็ยังสามารถเก็บข้อมูลสัญญาที่ทุกคนสามารถอ่านและลงมติเห็นพ้องต้องกันได้ สัญญานั้นนะครับเรียกว่า Smart Contract ครับ Smart Contract เนี่ยคือสัญญาหรือกฎกติกาที่ถูกบันทึกไว้ในบล็อกเชนที่ไม่มีใครสามารถแก้ไขได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นสัญญาที่เขียนไว้เป็นอย่างไร ก็ต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่น สัญญาว่าถ้าหากคุณลงทุนกับฉันเนี่ย ฉันสัญญาว่าจะได้รับผลกำไรจากธุรกิจที่ฉันทำเนี่ยสามเท่านะครับ เขียนสิ่งนี้ไว้ใน Smart Contract นะครับ แล้วเราก็จะได้รับผลตอบแทนตามสัญญานั้นแน่นอนนะครับ และเกมของเราวันนี้นะครับ เป็นเกมที่สร้างขึ้นบนระบบบล็อกเชนนะครับ และมีสัญญาหรือ Smart Contract เขียนไว้อย่างโปร่งใส และปลอดภัยจากการแฮ็กนะครับ เกมนั้นนะครับ มีชื่อว่า MoonDoge ครับ